สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินข้าวกับลาบปลานำยายแววเด้
เนี่ยหัวใจเขาคนเดียวถึงของนักที่สุด
อ
คำเขา
แม่ดองมาเที่ยวหาจ้ะ
คำเขาไอจีคำเขาใหญ่ขนาดเลย <laughs> มึงนี่
แม่อิน กับพ่อเลี้ยงแม่น้องยุ
มึงทำบุญหน่อย นี่กินข้าวกับปลาดุก
สวัสดีค่ะหนูไอจ
สวัสดีค่ะน้องลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ี สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า เจ้า
ฮัลโหล
คำเขาใหญ่
ฮะ
คนหน่อยคำเขาใหญ่
เออ
กินหลายๆซองเท่านี่
แม่แต่ได้หยัง พอล้มติ
ขนาดเลยมันนี่
อะไรก็ไอจี
อืมใส่ล้ำ
อีลำก็
เพื่อนกันตาย
เซียวแต่แอด
เพื่อนกัน
เขาโทรมาว่าหันว่าเซียวแต่แอดตายสั่นพี่น้อง
อืม
บ้านหัวไข่พุ่นละ
ดาวดาวอันน้องจนสอยผ้าตาย
ขี่รถซาเล้งชนเสาไฟฟ้าสั่น
หลายปีเนาะสองปี
เมาแล้วแก
พุ่น อยู่หมู่หนึ่งพุ่น
อืม
เมาเหล้า
หมู่หนึ่งถึงหมู่แปดก็เราอยู่
มือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่งมือหนึ่ง
หมู่หนึ่งเนาะ
มันยังบอกอยู่ผ้าห้าปะเลอบ่ที่ไม่
อืม
เรื่องมันเกิด
พอเนี่ยเอง
มันฮ้อนมีเรื่องมันเกิด
โอ้แต่
ขากับใจ
ต้องเนาะเที่ยวเลย
ตายซ้ำเนาะเคียบเอ้ย
เมื่อไปงานนั่นบัตรติมาบ้านก็บ่เห็นมันบ่ได้บอกมันซ้ำ
อืม
เที่ยบัตรติมามันไปส่งรถเป็นรถ
นั่นแล้วเจ้าบ่บอกเซี่ยวเจ้า น้อยใจบ่ฮู้
เวลาเมื่อใจตาบ่บอกก็ที่รถไปชนเสาไฟฟ้าตายอยู่
เว้าเว้าเล่นเว้ามัวหัวม่วนซื่อเด้อพี่น้อง
อืม
คือสิเมาเหล้าแหละ
จับนี่
กินเหล้าดีผู้เฒ่า
อืม
เข้าละกันเนาะ
โอ้ก็พร้อมกันเนี่ยห้าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปลาย
บ่
แปด
บ่เป็นอย่างลูกเบาแล้วเอาถิ่มเลยเอานี่
เจ็ดสิบแปดปี
ไปกินเหล้าเนาะเมาเนาะ
มันมักเราไอ้นี่เพื่อนมันมีเป็นร้อยคน
เราเบาแล้วเบาแล้วเอาขวางเลย
ขึ้นห้าลงห้าเป็นเพื่อนหมดอายุนะ
<laughs>
<laughs> หนุ่มเหลือห้าก็เป็นเพื่อน
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนอายุเต่ากัน
เดี๋ยวพ่อวางนี่
อืมแกเหลือห้าก็เป็นเพื่อน
เดี๋ยวพ่อเอาเขากัน
เปลี่ยน
ห้าม
ไป
เปลี่ยน
ข้าม
มันว่า
กินเหล้าเนาะ
ไปนี่นะ
อยู่นี่มึงห้องเชียวหมดเลย
เดี๋ยว เอาใส่เข่าก่อน
กูบอกกล้าห้องบ้าวันบางคนเชียวผมมีแล้ว
เอาใส่เข่าเราที่แซ่บลูก นี่อันค้ำเข่าคุณเนี่ย
อืมเขายังบอก
อืมนี่อัน
อืมก็
เข้ายัง
ค้ำเข่า
อืม
พอเข้ายังเข้าได้ไหมอ่ะ
อืม อืมโอ้บ่ได้พอนี่ บอกว่ามันนี่หันห้อยเสียบ่อีกว่า
<laughs> ไม่เสีย
ฮะ จีกินข้าวหลายอยู่นะแม่
ไม่กินข้าวบ้านไม่เจียว
เกือบเป็นสิบคำแล้วนี่
หุงข้าวเข้าหมด
อืม
ว่ามามันตังหันห้อยเสือมกอีนี่ไม่เจียวว่ากันห้อยมาอันหัวมันใส่กับมกอีด้วยแต่งอกับมี
โอ้ อ้ำเลย
ไม่เจียวกันตันละ
เอาอีกบ่ เอาอีกลูกเขี้ยวดิก้อนกะ ลูกเขี้ยวมันเบิดก้อน
เป็นได้ลาบปลาล้ำก็ลาบปลาสุก
เอามา
วันนี้ป้าลาบปลา หมดวัน
แม่กันแม่ปั๊บ มาม่าตอน มาม่า
ลาปลาสองวันแล้วบ้านตัวหลงไหม
อืม
ตัวอะไร
วันนี้เปิดป้ายว่ะเออ
ลงสมัครไปได้เลย
มาหลังกินข้าวเหนียว คำใหญ่เนี่ย
เกี่ยวโอเวอร์กา
เออกินเข่านั่นซ้ำให้
โอ้ โอไม่
อมไว้เดี๋ยว
โอไม่เห็นละ
ซอบเมื่อตอนนี้พาไป
อืม
มื้อนี้พาไอจีไปพะเยามาจ้ะไปแวะกินข้าว บัดที่นี่กินสเต็ก เพิ่นอยากนอนหลายบ่มีแฮงเคี้ยว
วางเลยลูก ทำเลย
เกี้ยวจิ้นก็
เกี่ยวเบิดก่อนเกี่ยวเบิดก่อน
บ่มีแฮงเกี้ยวอันหยังก็
ก็จะกินเฉลียมนักนี่เดี๋ยวจะฟองเครื่อง
เฟรนช์ฟรายก็บ่มีแฮง ใครรับ
กัดไฟไฟว่าขาดอ่ะ
กัดเฟรนช์ฟรายบ่ขาดเนี่ยมันอยากนอนเนี่ย
มันอยากนอน บีแล้วนะเฮ็ดเป็นแล้วนะ กัดว่าขาดอ่ะ
นั่นไอ้คือเป็นไฟงั้นก็สอนมา
นี่นี่
มันเกียบ
มากิน
มันมันมันอันนี้นะ
ยืนรับนั่นน่ะ
แล้วก็บ่ขาด
หมกอง
คือ
หมกองอุ้มเอาหม้อไล่หลับเลย
คือเป็นไฟนุสอนมามากินมันว่าแข็ง
เด้
อืมมันบอกว่าแข็ง
ลูก มากินข้าวกับปลาดุกปิ้งจ้า
หลายวันแล้ว
ไอจีกินข้าวกับปลาดุกปิ้ง
เอ้ปอทอกยังมีฟ้องเหรอ
อ่ำเลยอ่ำอ่ำโซอ่ำโซอ่ำโซดู
เก่ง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 อ่ำ
อ่ำ อ่ำเลยลูก
อ่ำแก้วมันเย็นแล้วไง
เวียนเบียร์เวียนเบียร์มา
เบียร์กะ
อืม
จ้างกะอ้ำ
อืม
หืม
ย่าง
เนาะ
น้ำเก๊กฮวย
มาอ่ำกัน มาป้อนบ่ อ่ำ อ๋อหิง
ผักจริงผัก
อืม
เกี่ยวกัน อืม
แม่ดองเอาน้ำผึ้งมาส่ง
อยู่กินก็
สิไหว้ตรุษจีน
เลี้ยง
คนมักมักคนบ่กิน
บ้านแกมีสวนลำไยทั้งดอย
นี่กิน ถ้ากินสักดอกนี่ก็
มีผึ้ง
ล้ำหน่อยก็เลี้ยง
น้ำตา
เอากินแค่มันเกี่ยวกับหมูหรอก
อืมจะขม
อืม ถ้ากินถ้ากินหลายๆเนี่ยมันบ่ขมแต่ถ้ากินน้อย
มันดิ
ไอจีเก่งแท
เดียวหน่อย มันขม้
ตบมือให้แน่ตบมือให้แน่ลูกตบมือให้คนเก่ง
ยาบริเพศนี่
อืม
โอ้ย
ยายาไปกินไปเจ้า กินจะลิ้น
เนี่ย
เอาดอกมาใส่
กินเขาก่อน
อืม
ดอกมาใส่
อืม
อมไม่เข้า
ผม
เอออมเข้าละ
มันเกี่ยวประกันเหมือนมันยัดสามคำเมื่อกี้ ยัดไปคำใหญ่แง่ หืม
น้องบ่เฮามาแล้วกันนะตั้งควาน
แล้วแต่
โอ้ไม่ได้เสีย กินได้ติ๊กๆเลย
จิกินข้าวง่ายพุ่น
กลัวไก่อีกอะ
นั่น
ไก่ก็เนาะไอ้จีเนาะจี
อาหาร
มังเตื่อมังเตื่อกะ
ว่าไก่ ไก่
ใจตัวใหญ่แง่นะลูก
มากินตัวเฮาเหีย
ไก่ไก่
หมอกหมอกหายรำคาญดึกๆมาก็ลงมากินคนเดียว
หืม ในปูปูเฮ็ดหยังไก่ ปูเฮ็ดหยังไก่ ปูเฮ็ดหยัง บ่ปูเฮ็ดหยังไก่
ห่าน
หืม ปูปูเฮ็ดใดปูขามันเด้
ปูพิฆาตห่านมื้อนี่ มันเสียงดัง
ลูกบอกเขาไหม
กินอยู่
อืม
ข้าวหุงก็มีเนาะ
อืม
เป็นเบาหวานน่ะกินข้าวหุงอะดีแต่แต่แอดบ่มัก
มันมาล้ำ กินกินอิ่มเหมือน
บ่ยอมกินข้าวหุง
อ้ำ
กินอิ่มอยู่แต่อิ่มบ่เหมือน
อืม ปลาอะไรไอ้จี
เนื้อปลานิ้นครับ
อืม
แกะแกะ เกล็ดออกให้ลูก
อืมปลาปลาไดหยิบเอาคนเดียวนะนี่ อิ่มแล้วก็
เป็นได้น้ำจิ้มลูกสาวเนี้ยล้ำก่อ
รถหลาย
โอ้ยเดี๋ยวเราอ่ะ
รถแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บหน่อยเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะ
เกียร์พิษก็ใส่
ใส่ผงชูรสก็เป็นเกลือ
ผงชูรสใส่เกียร์เออ
หัว
เนาะนี่กินยังนี่ของทั่ว
ตัว
ลูกกินได้กะ ได้
กินเลย
อืมลูกกินได้
กินเลยกินทัวเลย
มันเคี่ยวยากนะ
ผักผักบิสัก
แต่อยู่ที่ขยันคือ
ผักสารพัดผัก หนึ่งสิ้นก็มีจ้ะ ลาบปลา เผาปลา แต่แอดไปออกกำลังมาเมื่อนี้บ่ยอมอาบน้ำเลยซัดเขาก่อนหิวเขาซั่น
กำลัง
กินเบียร์แล้ว
บ่มีความหมายเลยออกกำลังกำลังมันนี่
หืม
บ่มีความหมายเลย
นี่กะ
บ่มีเรา
ออกแล้วก็ว่านี้
เออกินเบียร์แก้วด้วยกัน
มาถึงกินข้าวเลย
เออ
กินข้าวกินเบียร์แล้ว
อืม
มันวันนี้หนีกับวันไหนเอาแถม
ถูกแล้วทำไมล่ะ
เผ็ดบ่ เผ็ดบ่
เดี๋ยวมัดจังจะเที่ยงแล้วนี่
ขี้จุไอ้จี้ขี้จุ ไม่ได้เผ็ดเลยกินได้เข้า
บ่ได้ไปเก็บมาแข้งคมมากิน
เอากินปลา
แข้งขุนจำล้ำจะลาเตา
แซ่บบ่
ปั่นเต้าเนาะ
อืม
ไอ้บ่
เตาหม้อเอาให้หมด
เอาใจนักนัก
อืมเวลามันกินปลาดุกคนเดียวหมดโตนึง
อืมนี่เตา
นี่
นี่มันกินนั่นนี่ขอเต้าหลงอิงนั่น
อืม ทีนี้
เตาอย่างไม่ที่
หลงอิงเอาน้องสาวมา
เต้าดอย
ต้องเขาอย่างก็จะโดนนี่ ไม่เท่าไป ภูช้างดูเขาทำตกภูช้างยาน้อมมัก
อืมบ่มีแกว่าแกไป
อืมไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีหรอกต่างบ้านมาเอา
โอ้เตาโคกช้าง เตาเขาอาบน้ำ
ตอน เขาน้ำไหล บ่ถึงมีกะ ผมได้ออกที่นี่
บ่เทิงหุ่นกับพ่อมันค่อยมีเออแต่แอดก็อู้ไปเลยแหละ
โอ้ยเอา
เรามันว่ามันจากกินเงี้ย
เขาล่างก้นมันก็
ไผจะไปเอาอัน
เขา
เท้าของเขาอาบน้ำมันไปมีหยังเนาะ
แต่แต่เขา
เต้าเต้าบอกคุ้มก้า
แต่เขาแซ่บนี่เขาบ่เบียเนาะจะโดน
อืม
น้ำตกบ่เบีย น้ำน้ำแร่ทั้งห่วยน้ำผุดออกเริ่มมีเขาน้ำ โอ้ โอ้ อ้ำ
โอ้ยจีเก่งไหม
ขอกับพ่อแล้ว
เขาเก่งเลยอ่ะ
ไอ้จีเก่งนี่
ลำมีรสชาติ
อืมลูกลูกเคี้ยววันกะเคี้ยวบดยังไหนอาอ้าปากดูอ่าเอาเข่าบ่
เป็นไงเข้า
เอาเข่าบ่
นี่ก็
เอาเข่าหน่อยนึงบ่
อืม
อืม
อ๋อไปพอจะได้หู
เอาเข่าหน่อยบ่นะเอาเข่าให้หน่อยนึงอ่า
กินให้อิ่มเข่าไปเลยอยู่
บ้านคนอีสานเป็นนึ่งข้าวแรงจ้ะ
กินเนี่ยกะ
อุ่นนะ
ถึงวันนะ
กินข้าวอุ่นมันล้ำเนาะตาเนาะ
มันกินได้หลายมันอ้วนแต่วันนี้กินข้าวเย็นนั่นละยังมันแรงที่ได้ผอมเคี่ยวคำใดแข็งคำนั้น ถ้ายิงอุ่นเราอุ่นแหมสมัยเนาะเข้า
อุ่นแล้วอุ่นแถมก็เป็นตังด้วยเนาะ
อืม
เหนียวนะมันกินบล้ำแล้วเนาะ
<laughs> เข้าบเดียวนี่มันจะเหมือนเข้าจะเหมือนนะเข้าบเดียวนี่อุ่นเราบล้ำเนาะฮะกินที่หลุดนะลูกอืมโอ้ย
โอ้เอฟซีล้ำถึงมือเนี่ย
วันนี้อาจีพริกบ้านก็
โน่ เจ้าวันผูกมาเจ้าเขาโดยยาบอกว่างยาเตรียมของ
อ่ะคลิปนี้ยายแววขอลาสำนี้กันนะจ้า
มาที่จีนเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ที่ไหนที่จีน
อยากมาเจ้าลูก
ติดตามช่องยายแววจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย
ไอจีบ๊ายบายละ
บ๊ายบายจีบ๊ายบายบ๊ายบายกัน
ไอจีบ๊ายบายค่ะ
จุบส่งน้ำจุบส่งน้ำ
บ๊ายบายนี่นี่นี่
อ่า
อืมจุดชงแล้ว
อืม